ครับนายโสภณ ซารัมนะครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้ลงพื้นที่อีสานครับเขาไปลงพื้นที่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับเพื่ออะไรครับเพื่อจับมือทุกภาคส่วนนะครับในการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยการเน้นป้องกันผู้ค้าผู้เสพในการเข้าบำบัดอย่างจริงจังส่วนเจ้าหน้าที่รัฐนะครับต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการรณรงค์ป้องกันครับ นายโสภณ ซารัมรองนายกรัฐมนตรีนะครับกล่าวว่าปัญหายาเสพติดมีการแพร่ระบาดต่อเนื่องถึงแม้จะมีการปราบปรามอย่างจริงจังนะครับโดยเฉพาะตามรอยตะเข็บชายแดนที่ยังพบว่ามีการลักลอบและมีการจับกุมได้อย่างต่อเนื่องสำหรับในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นั้นถือได้ว่าเป็นพื้นที่ตอนในของอีสานตอนบนหรือตอนกลาง ในการลักลอบนำเข้ายาเสพติดมักจะถูกนำมาพักไว้ก่อนที่จะนำออกไปกระจายในทุกพื้นที่ของประเทศแม้ว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจะมีการจับกุมผู้ค้าผู้เสพแต่ก็พบว่าปัญหายาเสพติดนะครับได้ส่งผลให้เกิดอาชญากรรมที่มีความรุนแรงแนวทางนั้นจึงต้องการให้ทุกพื้นที่ทำการเอ็กซเรย์ครับค้นหาผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งหมดเพื่อจะเข้าสู่การบำบัดฟื้นฟูตามกระบวนการในสถานที่ที่กำหนดเพื่อลดจำนวนผู้เสพหรือให้หมดไปที่จะช่วยลดการเกิดปัญหาอาชญากรรมส่วนด้านการปราบปรามผู้ค้าและผู้ร่วมขบวนการนะครับทางตำรวจฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงก็จะมีการดำเนินการจับกุมปราบปรามอย่างเข้มงวดจริงจังเช่นเดียวกันครับซึ่งการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดถือได้ว่าเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีที่ได้มอบหมายให้ตนนะครับดูแลเรื่องของการบำบัดผู้เสพการดำเนินการจะต้องบูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วนและหัวใจสำคัญนะครับประชาชนต้องเข้ามามีส่วนร่วมด้วยทั้งการแจ้งข้อมูลเบาะแสและการดำเนินการจะต้องเน้นตัวเลขผู้เกี่ยวข้องจริงไม่ใช่สร้างตัวเลขทิพย์การแก้ไขจึงจะได้ผลส่วนผลการชี้วัดของผลลัพธ์หรือเป้าหมายนะครับก็คือความพึงพอใจของประชาชนรองนายกรัฐมนตรีกล่าวครับเดี๋ยวเราไปฟัง เสียงสัมภาษณ์นะครับจากรองนายกรัฐมนตรีนายโสภณ ซารัมครับ
นั้น เรื่องปราบปรามเนี่ยเราทำอยู่แล้วเน้นหนักอยู่แล้ว นโยบายของรัฐบาลก็บอกว่ารัฐ ข้าราชการคนไหนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเราลงโทษเด็ดขาด เป็นนโยบายนะครับลงโทษเด็ดขาด ส่วนที่สำคัญที่เราให้ความสำคัญวันนี้ก็คือการป้องกัน การป้องกันก็คือสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชน ประชาชนต้องเห็นเพศภัยของยาเสพติดนะครับแล้วก็ส่วนการบำบัดคือมันก็จะมีคนเหลือ รอดจากการป้องกันก็ไปเสพเสพเราก็บำบัดซะ อย่าให้เป็นปัญหาของสังคมเราไม่ปฏิเสธคนกลุ่มนั้น นะครับไม่ปฏิเสธเอาคนกลุ่มนั้นกลับคืนมาเหมือนที่ผมทำ